เราโอนเงินจาก TrueMoney เข้าแอปเป๋าตังได้นะครับ ไปดูกันเลย
ก่อนอื่นนะครับ เราเข้ามาที่แอปเป๋าตังก่อนนะฮะ เราอยู่ที่หน้าแรกนะครับ ตรงนี้ G Wallet นะฮะ แล้วเรามาที่เติมเงินนะครับ เราเข้าไปที่แบงค์ไหนก็ได้นะครับ ผมเข้าไปที่ไทยพาณิชย์เลยกันนะฮะ แล้วเรามาที่ QR พร้อมเพย์นะฮะกดไปเลยนะครับ เราได้อันนี้แล้วนะครับ เราไม่สามารถแคปหน้าจอได้นะเขาไม่แคปหน้าจอ เราต้องบันทึกตรงนี้นะครับ ตอนนี้ QR code นี้อยู่ในมือถือของเราแล้วนะครับ เราออกจากแอปเป๋าตังนะฮะ ทีนี้เราเข้าแอป TrueMoney นะครับ หลังจากนั้นเรามาที่สแกนเลยนะครับ มาที่นี่นะครับ รูปภาพนะครับ QR code นี้นะครับ ที่เราได้เซฟจากแอปเป๋าตังตะกี้คลิกไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็คือเลขที่พร้อมเพย์ G Wallet ของเป๋าตังนั่นเองนะฮะ เราจะโอนกี่บาทนะครับ ผมจะโอน 50 บาทนะครับ ชำระเงินเลยนะฮะ นี่นะครับ 50 บาทนะฮะ เรายืนยันการโอนเลยนะครับ ไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ ทำรายการสำเร็จแล้วนะครับ ในแอปเป๋าตังก็จะเพิ่มมาอีก 50 บาทนะฮะ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็น TrueMoney ของเราเองนะครับ TrueMoney ของใครเขาก็โอนให้เราได้นะ แต่เราก็ต้องส่ง QR Code ไป อาจจะส่ง QR Code ไปทางไลน์ก็ได้นะครับ คลิปนี้เป็นการโอนเงินจาก TrueMoney ไปที่แอปเป๋าตังนะครับ